เฮ้ย จัดหนักคูณสองร้อยไปเลย เป็นยังไง เฮ้ย หมูมา เฮ้ยยาหมูมาเว้ยวู้ฮู้ ปนไปปนไป จิ้งจอกปนมาอีกสิบห้าล้าน เป็นเท่าไหร่ คูณสองร้อยเข้าไป แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามล้าน สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วกับชานะครับผมหรือ SDG นั่นเองนะครับผมวันนี้จะพาทุกคนมาปั่น spin ให้ได้ทีเดียว หนึ่งหมื่น ล้านนะครับผมจะทำได้หรือเปล่าครับกับการปั่น spin ทีเดียวได้ หนึ่งหมื่น ล้านนะครับผมแล้วก็ spin ผมมีแค่ตอนนี้มีแค่อยู่แค่ไม่ถึงสองร้อยนะครับผม หกสิบเจ็ดสิบ นะครับผม ซึ่งปั่นไปแล้วก็ไม่น่าจะมีโอกาสได้ spin ถึงเป็นหมื่นล้านนะครับผม โอเค วันนี้จะพาทุกคนมาปล้นให้ได้หมื่นล้านนะครับผมและที่ทุกคนเห็นหน้าจออยู่ตอนนี้ก็พี่กำลัง stream อยู่นะครับผม stream บน NimoTV นะครับผมนี่ โอเค spin ก็ใกล้จะหมดแล้วครับไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผม spin ครั้งนี้จะได้หรือเปล่านะหมื่นล้านนะครับผมวันนี้ spin ก็จะหมดขอของขวัญก่อนนะครับผมอ่าเนี่ยพี่ก็ stream อยู่บน NimoTV นะครับผมเพื่อนๆก็เข้ามาหาพี่ได้นะครับผม ก็เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ ไอ ดี ไว้ให้ดูนะครับผมก็พี่จะ stream ช่วงดึกๆนะครับผมประมาณสองทุ่มขึ้นไปนะครับผม โอเค ก็ stream ทุกวันนะครับผมมีหลากหลายเกมที่เล่นครับ พับจี Free Fire อาร์ โอ วี หรือเกมอื่นที่เพื่อนๆ request เข้ามาก็จะ stream ให้นะครับผม stream เพื่อให้เพื่อนๆทุกคนเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับผม โอเคและอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปนะครับผมน้องๆขอบคุณมากที่เข้ามารับชมนะครับโอเคเป็นยังไงฮะ spin พี่ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวพี่ขอเก็บของขวัญก่อนนะครับผม ก็มีเพื่อนๆเข้ามาทักทายใน stream ของพี่นะครับโอเคอ่ะไป spin กันครับโอ้โหทีแรกก็ได้จิ้งจอกมาแล้วครับจิ้งจอกมาแล้วทำไงอุ้ยได้ spin มาอีกเพิ่มมาอีกครับรอดตายครับผมจาก spin เหลือแค่สามสิบตอนนี้เพิ่มมาอีกร้อยสิบนะครับผม ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงครับจะรอดหรือเปล่านะครับผม ซึ่งเสียงตัวนี้เป็นเสียงพากย์ของพี่เองนะฮะ ตอนที่พี่ stream นั่นคือพี่ไม่ได้อัดเสียงเข้าไปนะครับผม อืมโอเค ดูนะครับเมื่อกี้ได้ spin มาอีกร้อยหนึ่งอ่าได้ spin มาอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผม ได้ spin มาอีกสองร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นเกือบสี่ร้อยแล้วนะ spin อืมโอเคก็มีคนเข้ามาทักทายพี่นะครับ อืม ไปสปินกันต่อครับผม พี่ได้สปินมา สองร้อย สามร้อย สี่ร้อย ก็จัดหนักเลยนะครับ สปินพี่ก็จะจัดหนักเลยนะครับผม เสี่ยงไปเลยว่า คือได้ก็คือได้ คือหมดก็คือหมด คือเราแบบยอมทุ่มไปเลยตั้งแต่การสปินครั้งแรก เอาละครับ สปินตอนนี้คูณทั้งหมด ห้าสิบ นะครับผม อ่า เดี๋ยวพี่จะคูณไปใหม่นะครับ เพิ่มอัตราการคูณเข้าไปนะครับ เป็น สองร้อย นะครับผม อ่า เพิ่มเป็น สองร้อย นะครับ สปินมีอยู่แค่ สามร้อย กว่านะครับผม ถ้าสปิน สองร้อย ก็น่าจะหมดแล้ว เอาครับ ได้หมูไหม โอ้ หมูมาเว้ย ยูฮู รอดตายแล้ว เพื่อนมีเท่าไหร่ สามสิบ ล้านนะครับผม ปล้นไปครับ โอ้โห ไม่มีเหรียญว่ะ เซ็งเป็ด เออ ได้มา ยี่สิบ ล้านนะครับ ปล้นมาอีก ได้มี ห้า ล้านนะครับ น้องฟ็อกซี่จิ้งจอกของพี่ ปล้นมาอีก ได้เท่าไหร่ สิบห้า ล้าน ว้าว รวมเป็น สี่สิบ ล้านนะครับ สี่สิบ ล้านคูณ สองร้อย เข้าไปเป็นเท่าไหร่ครับผมเพื่อนๆ แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้าน วู้ฮู้ เป็นไงล่ะครับ ปล้นทีเดียวได้ แปดพัน เกือบหมื่นล้านนะฮะ เป็นไงล่ะครับคลิปนี้มารับชมกันต่อครับผมว่าพี่จะปล้นได้อีกไหมครับ ขึ้นหมื่นล้านไหมฮะ นี่คนคนในสตรีมก็ทักทายเข้ามาพูดคุยกับพี่ได้นะครับผม โอเค โอ้โห หมูเต็มหลอดภารกิจเต็มด้วยนะครับผม จิ้งจอกได้มาอีก หนึ่งพัน สปินนะครับผม โอ้โห ได้ของขวัญอะไรเอ่ย ได้ของขวัญอีก หนึ่งร้อยแปดสิบ สปินนะครับผม โอ้โห น้องๆที่ทักทายพี่เข้ามานะครับผมที่เป็น เอฟ ซี ติดตามพี่นะ ก็บอกว่าพี่ครับช่วยปล้นผมออกคลิปหน่อยครับ ได้สิครับ เดี๋ยวพี่จะปล้นให้นะครับผม บางคนบอก โอ้ยหนูมีแค่สิบกว่าล้านเอง เอามาปล้นหนูหน่อย โอ้โห ทำไมน้อยจัง พี่อยากปล้นสัก ห้าสิบล้าน ร้อยล้านนะฮะ นี่นะครับ ระดับทัวร์นาเมนต์พี่ขึ้นมาอยู่ที่สามแล้วนะครับผม น้องๆที่ทักทายเข้ามาก็พี่ก็จะไม่ลืมนะครับผม พี่จะไปปล้นแล้วก็จะพาน้องๆออกคลิปให้ได้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันต่อครับ ตอนนี้ผมขอข้ามไปนะ เพราะ เอ่อ ภารกิจอะไรต่างๆเด้งขึ้นมาเยอะแยะ เยอะแยะมากมายนะครับผม เปิดของไม่หวาดไม่ไหวนะครับผม โอเค เดี๋ยวพี่ขอข้ามช็อปไปตรงที่ปั่นสปริงกันต่อนะครับผม ได้เงินมาเกือบหมื่นล้านนะ แปดพันล้านนะครับผม เปิดของขวัญได้อะไรออกมา วู้ฮู้ spin เจ็ดสิบ spin นะครับผม ว้าว ได้อีกร้อยกว่าล้าน ตอนนี้ราวๆก็ได้ แปดพัน กว่าล้านแล้วครับ เป็นไงล่ะครับเพื่อนๆ เปิดกล่องมาอีก ได้อะไร จุกรู ได้อะไร ได้อีก สองร้อยห้าสิบ ล้านนะครับผม โอ้โห ไปเราข้ามช็อตกันไปเลยครับผม ของขวัญเด้งรัวๆนะครับผมตอนนี้ โอเคโอ้โห ได้อะไรมาอีกครับ เปิดกล่องอีกแล้ว เด้งรัวๆ โอ้โห ร้อยสิบ ร้อยสี่สิบ spin นะครับผม ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ spin เลยนะครับ spin เป็นรอบเดียวครับ เพิ่งตอนนี้เปิดกล่องยาวๆมาเลยนะครับผม กล่องได้อีกแล้ว อะไรครับเนี่ยโอเค พี่ขออนุญาตไปสร้างบ้านก่อนนะครับผม ครับผม อ่า เดี๋ยวรีเวลาไปรวดเร็วเลยครับ ปึ๊บ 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 อ่า เดี๋ยวไปดูต่อนะครับผม ฉากต่อไปพี่จะสปินต่อแล้วได้อีกเท่าไหร่นะครับ ไปอ่า มาสปินกันต่อครับผม เพิ่มตัวคูณไปทั้งหมดเท่าไหร่ดี สองร้อยเหมือนเดิมนะครับ ไปครับ เอ้ย หมูไม่มาว่ะ อะไร ไปครับ ไม่มาครับผม ไปครับ สปิน ตอนนี้พี่ได้มาอีก สองพัน กว่าสปินนะครับผม ได้โร่ครับผม เด้งขึ้นไป สองร้อย เด้งขึ้นไป อือหือ ไม่ได้ว่ะ มีคนทัก stream มาเต็มเลยนะครับผม เยอะแยะมากมายนะครับผม น้องๆก็เข้ามารับชมพี่กันได้นะครับผม อ่า ชื่อ stream ก็ Shadow นะครับผม S A S H A D O W นะครับผม โอเค เพิ่มตัวคูณลงมาเหลือ หนึ่งร้อย นะครับผม หลังจากกด สองร้อย มาหลายต่อ ไม่ได้ครับผม ได้สปินไหม ไม่ได้วะ หมูไหม ไม่หมู จิ้งจอก จิ้งจอกเด้ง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 ไป เด้งเด้งเด้งไป ถ้าจิ้งจอกเต็มนี้ผมพี่จะได้อีกพันสี่สปินนะครับผม จิ้งจอกเต็ม หนึ่งพันนะ ค้อนมา เออ ค้อนมาว่ะ จุกรู ทุบทุบทุบไป ทุบทุบทุบไป บ้านใครไม่รู้นะครับผม เล่นไปก็คุยกับคนใน stream ไปนะครับผม น้องๆก็เข้ามาทักทายกันนะครับ โอเค ทุบเสร็จแล้วก็ไปกันต่อนะครับ ตอนนี้พี่ขึ้นมาอยู่อันดับสองของทัวร์นาเมนต์แล้ว ได้กล่องด้วย วู้ฮู้ ว้าว ได้อะไร เปิดออกมา อู้ สี่ร้อยห้าสิบ ล้าน ตอนนี้พี่รวมๆพี่จะได้หมื่นล้านแล้วนะครับผม โอ้ ว้าว ไปดูกันต่อครับผมว่าจะเป็นอย่างไรนะครับผม ไปครับ ปั่น ปั่นสปินไป คูณหนึ่งร้อย หมูมาอีกดิ หมูมาอีก เออ หมูมาอีกแล้วเว้ย เฮ้ย จุกรูปล้นด้วย แล้วน้องคนเนี้ย น้องคนเนี้ยที่เป็น เอฟ ซี พี่คนนี้แหละ พี่เลยปล้นน้องห้าดาวอีกรอบนะครับผม ต้องขอโทษด้วยนะครับผม มียี่สิบแปดล้านก็ปล้นให้หมดครับผม หมดตูดแน่นอนครับผม น้อง เอฟ ซี ของผม โดนแล้วครับ น้องห้าดาวโดนแล้วครับผม บอกว่าอยากโดนพี่ปล้นมานานนะครับผม นี่ไง เท่าไหร่ สี่สิบห้าล้านคูณหนึ่งร้อย สี่พันห้าร้อยล้าน วู้ฮู้ อุ้ย ยังโหดอะครับ เมื่อกี้ปล้นได้แปดพันล้าน อันนี้อีกสี่พันล้านก็เป็นเท่าไหร่แล้วครับผมน้องๆ หมื่นสองพันสามร้อย หมื่นสามพันร้อยล้านครับผม หมื่นสามพัน หมื่นสามพันล้าน เออ เป็นไงล่ะครับ ทะลุเป้าไหมครับวันนี้ วันนี้พี่เผลอๆพี่น่าจะปล้นได้อีก อุ้ยได้อีกสองร้อยสปินนะครับ เผลอๆพี่จะปล้นได้อีกประมาณ สองหมื่น ล้านนะครับผม พี่จะตั้งเป้าใหม่นะฮะ จากปล้นแค่หมื่นล้านก็จะเป็น สองหมื่น ล้านนะครับผม โอเค เดี๋ยวไปต่อกันครับ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตไปสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะครับผม อ่าตอนนี้สร้างบ้านเสร็จแล้วครับผมสร้างกันรัวๆเลยครับผมเงินเป็นหมื่นหมื่นล้านอ่าสปินต่อครับผมเอ้าได้อีกแล้วหมูมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยวู อุ้ยปล้นอีกแล้วครับผม หลังจากปล้นเสร็จแล้วก็สร้างบ้านเสร็จแล้วครับผมพี่ก็กดเลยนะครับกดปุ๊บก็ได้หมูอีกรอบหนึ่งเลยนะครับผมโอ้โหเป็นอะไรที่จริงๆครับวันนี้คูณหนึ่งร้อยเข้าไปครับผมปล้นมาอีกเท่าไหร่ สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับผม ตอนนี้ก็มีราวๆ พันหกร้อยล้าน พันเจ็ดร้อย ล้านนะครับที่พี่ปล้นมานะครับตอนนี้ โอเคโอเคครับเดี๋ยวไปปล้นกันต่อครับผมได้สปินมาอีกครับ หนึ่งพันสี่ร้อย เค นะครับผมสปิน หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับผมได้มาอีกครับผม ภารกิจเต็มนะครับผม เด้งอีกแล้วครับผมรัวๆรัวๆนะครับผม โอเคเดี๋ยวไปกันต่อครับผม โอเคโอเค ได้มาอีก สองพัน กว่าล้านนะครับผม โอ้ยไม่รู้จะใช้เงินยังไงครับผม อยากให้น้องๆมาปล้นพี่ครับผม เด้งกันรัวๆครับผม <coughs> โอเค ยังไงก็อย่าลืมฝากทุกคนกดติดตาม Shadow นะครับผม SDG นะครับผมพิมพ์มาเลยนะฮะก็จะเจอช่องพี่นี่เองนะครับผมพี่ก็จะอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับผม แล้วก็อยากอัพคลิปอะไรเกมอะไรก็แนะนำพี่มาได้นะครับผม ก็พี่จะเปิดให้ คุยแชทข้างล่างคลิปนานๆเร็วๆนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวพี่ขอไปสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับผมกับคลิปนี้นะครับผม ก็มีน้องๆทักทายเข้ามาครับผมตอนที่พี่กำลัง stream เกมนี้อยู่นะก็บอกว่าอุ้ยพี่อยากเล่นด้วยจังเพิ่มเพื่อนมาเลยครับเพิ่มเพื่อนมาในเฟซเลยฮะพิมพ์ว่า T R O T O N K แล้วก็พิมพ์ต่อท้ายว่าปีชานะครับผมเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้นะฮะโอเคน้องก็ทักทายเข้ามาว่าอู้พี่พี่ทำไมได้หมูเยอะจังพี่ทำไมได้หมูบ่อยจังอู้พี่ปล้นโคตรโหดแล้วก็น้องก็ทักทายมาเพิ่มเพื่อนมาแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมส่งการ์ดให้พี่นะครับโอเคโอเคครับผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมนี่ก็คือ Facebook ของพี่นะครับผมโอเคก็น้องๆก็ทักทายกันเข้ามานะครับผมพี่ก็จะเพิ่มเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนการ์ดกันนะครับผมเดี๋ยวพี่จะทำคลิปแจกการ์ดด้วยนะครับผมนี่น้องๆ เอฟ ซี ก็ทักทายกันเข้ามานี่คนนี้นะครับผมนี่ทักพี่เข้ามาแล้วโอเคก็ขอบคุณน้องๆมากนะครับผมที่เข้ามาติดตามพวกพี่นะครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมแล้วอย่าลืมเจอกันใหม่ครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไงกับ Shadow SDG เพิ่มเพื่อนไปแล้วสุดยอดครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย ทักทายพี่มาได้เลยเพิ่มเพื่อนแล้วก็ทักทายมาในเฟซมาเลยครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจุกรูลาไปกันครับบ๊ายบายบ๊ายบายปล้นได้เกือบ สองหมื่น ล้านล้านล้านบ๊ายบาย S D G.